ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดา สร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ฟังไปพบกับ ทีมงานของพี่น้องร่วมเครือข่ายพวกเรานะครับ ทางนปช USA แล้วก็เครือข่าย LA นะครับคุณยุทธนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับคงจะมีการเรียกสายเข้ามานะครับวันนี้พี่อเนกสารพรานนะครับได้เข้ารายการกับพวกเราด้วยนะครับก็คงจะมีประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะยิ่งงานสำคัญวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องที่อยู่ใน บริเวณแคลิฟอร์เนียตอนใต้นะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับจะมีการจัดงานโดยเสรีไทย ของทาง ลอสแอนเจลิสนะครับร่วมกับภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับร่วมกันจัดงานทำบุญ นะครับ อุทิศส่วนกุศลไปให้กับท่านดร.อภิวันท์วิริยะชัยนะครับเดี๋ยวพี่น้องได้ติดตามนะครับพี่อเนกก็จะมีข่าวแจ้งให้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเราคงจะได้เรียกกันไปนะครับ
ของรัฐบาลเนี่ยนะอาทิตย์หนึ่ง200 กว่าเหรียญนะแล้วผมถามย้อนกลับว่าทางภูมิพลเขาส่งมาให้กินหรือเปล่าคุณไปร้องไห้เนี่ย เขาเฉยเลยนะครับ นะฮะดูที่มาขนาดเขามาอยู่สังคมใหม่อะไร
ครับตอนนี้เราได้รับ
เปลี่ยนแปลงใหม่ของเขาเนี่ยเขายังไม่เขาก็ยังไปรับสิ่งเก่าๆอย่างอยู่
การติดต่อจากทาง LA มาแล้วนะครับ ก็รายการได้เริ่มไปเกือบชั่วโมงแล้วครับ
ไป อย่างคุณเนกพูดเนี่ยทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขากินเงินสวัสดิการที่เนี่ย
เดี๋ยวนะครับ
นะเขาก็ยังไปร้องไห้ให้เนี่ยแล้วอย่างนี้จะให้เราคิดยังไงครับคุณเนกครับ
ผมว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับที่คุณรักประชาธิปไตย นะครับ ถ้าใครอยากจะกินอยากจะร้องห่มร้องไห้ก็บอกว่ามึงอย่ามากินเงิน แรงภาษีที่นี่อะไรมันก็กลับไปขอ ผมว่า
ผมก็ถามเขาแบบนั้นแหละครับ
ผมว่าถูกต้องนะ ถ้ามึงรักคนมากมึงก็กลับไปนู่นไป
คือ คุณยุทธ
ไม่ผลส่งเงินมาให้มึง
คุณยุทธ
แจกครับ
คุณยุทธ คนประเภทนี้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะ
ครับผม
มันเหมือนคนที่ติดยาเสพติด คุณเคยเห็นคนติดยาเสพติดไหม
ครับผม
ไอ้พวกติดเฮโรอีนติดฝิ่น ติดกัญชาเนี่ย เวลาไม่เสพแล้วมันจะลงแดง คนพวกนี้เนี่ยฉันใดฉันนั้นเหมือนกันเปียบเลยมันจะลงแดงฮะ คือมันได้รับสารเสพติดเข้าไปในตัวไปแล้วเนี่ย มันเกิดเสพติด แล้วติดแล้วมันจะคลั่งไคล้ นะ เมื่อคลั่งไคล้แล้วเนี่ย มันก็จะโหยหวนเรียกหา นะ ใครตำหนิไม่ได้
ถูกต้องครับ
ใครวิจารณ์ไม่ได้
ถูกต้อง
นะหายใจลมหายใจเนี่ย ลมหายใจออกมาเนี่ยเป็นยาเสพติดหมด
ถูกต้องครับ
เป็นคนที่พวกเขารักเขาคลั่งไคล้หมด นะ
ครับ
และคนพวกนี้เนี่ย ไม่มีสามัญสำนึกไม่มีสามัญสำนึกคิดว่า สิ่งที่ตัวเองได้รับเนี่ย มันเป็นผลประโยชน์มากมายจากการที่มาอยู่ประเทศนี้เนี่ย เขาให้เบนฟิตต่างๆที่ตัวเองได้รับเนี่ย มันก็เป็นมูลค่าที่เป็นภาษีจากประชาชนคนอื่น คนที่ทำงานร้านอาหารต่างๆคนเป็นเจ้าของร้านที่เจอภาษีเยอะๆเนี่ย เขาถูกตัดภาษีมาให้คนพวกนี้ได้รับผลประโยชน์ เวลาชรานะแก่เฒ่าชราเนี่ยก็รัฐบาลก็เอามาเลี้ยง คนพวกนี้ไปเป็นได้รับเงินที่ไปเอามาจากคนอื่น ซึ่งคนอื่นเขาเสียภาษีนะพวกเราเนี่ยทำงานเหนื่อยยากเนี่ยขายของเนี่ยนะโดนหักภาษีโคมๆก็เอาไปให้พวกนี้ นะพวกนี้ใช้นอนกินนอนใช้เนื่องจากเขา retire แล้ว retire แล้วนอนอยู่บ้านถึงจะเป็นคนไทยก็ retire แล้วเขามาอยู่ภายใต้กฎหมายก็ retire แล้วแต่คนพวกนี้มันติดยาเสพติดหายใจเป็นเรารักในหลวงเรารักในหลวงหายใจอย่างนี้ มันไม่เคยหายใจว่าขอบคุณคนที่เสียภาษีแล้วให้ผมแดกมันไม่เคยพูดอย่างนี้เลย
ครับ
ถ้าขอบคุณคนที่เสียภาษีนะทำงานเสียภาษีแล้วมาเลี้ยงพวกมันนะอันนี้ผมไม่ว่าเลย แต่คนพวกนี้ดูสิ มาอาศัยแผ่นดินนี้อยู่ ประเทศนี้เลี้ยง เอาเงินไปเก็บเงินภาษีจากคนขาวคนดำคนทุกชาติคนทุกผิวสีมาให้คนพวกนี้กินอยู่อาศัยอยู่บางคนกินเงินเดือนนะ retirement เดือนละ 2,000 เหรียญแต่ตัวไปอยู่เมืองไทย
อ๋อ
เงินเข้าบัญชีที่นี่ ตัวอยู่เมืองไทย ได้รับผลประโยชน์จากประเทศนี้เลี้ยง เงิน retirement เลี้ยงเงินโซเชียลเลี้ยงตัวเองไปอยู่เมืองไทยไปยืนร้องเพลงข้าว่าลาพุทธเจ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยขอเดชะอยู่นู่น
ครับ ครับ
แต่เงินเนี่ยพี่น้องประชาชนที่นี่เขาเสียภาษีเขาเลี้ยง คนพวกนี้มันเป็นคนเนรคุณ เป็นคนพวกกินบนเรือนขี้บนหลังคา ไม่มีความรักและมีความศรัทธาไม่มีความสำนึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานะใด คนพวกนี้ไม่มีสำนึกในความเป็นคน ติดยาเสพติดหายใจเป็น คือหายใจอยู่อย่างเงี้ยหายใจเป็นอยู่อย่างเงี้ย คือพวกนี้เนี่ยจะต้องปล่อยให้มันลงแดงไป ก็อย่างที่ผมบอกอะสิทธิเสรีภาพของเขาปล่อยเขาลงแดงไปมันเป็นเสรีภาพของเขาเขาอยากทำอะไรให้เรื่องของเขาเขาอยากคิดอะไรเรื่องของเขาแต่เรื่องของเรามันก็เป็นสิทธิของเราใครจะมาว่าเราก็ไม่ได้มันเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของเขาเรื่องของเราเรื่องของเรา มันเป็นสิทธิเสรีภาพตัวใครตัวมันนี่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยว่า เขาติดยาเสพติด เขาถูกครอบงำมันถูกครอบงำมาหลายๆปีมาแล้วมันแก้ยาก คนประเทศนี้แก้ยาก ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะแก้ยังไง แก้ยากจริงๆตราบใดที่เนี่ยวันๆเนี่ย เจ้าหน้าที่จากราชการเนี่ยเอาเงินภาษีประชาชนมาเผาผลาญเล่นเอามาครอบงำอย่างเงี้ยมันแก้ยาก มันมีไอ้คนนี้ไอ้กงสุลคนนี้ไปย้ายไปเป็นทูตประเทศอื่นเดี๋ยวมันมีมาอีกแล้วมันส่งมาอีกแล้ว มันส่งมาครอบงำอีกแล้วไอ้คนนี้ไปเดี๋ยวคนนั้นมาคนนี้ไปคนนั้นมาคนนี้ไปมันเป็นอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ไอ้ค่าใช้จ่ายมันเกิดจากอะไรมันมาจากใครมันมาจากเงินในกระเป๋าเขาเหรอไม่ใช่
ครับท่านผู้ฟัง
มันไม่ใช่มันเงินจากพี่น้องประชาชน
ครับ คุณพี่เนี่ยครับเดี๋ยวขอขัดสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวท่านหนึ่งนะครับก็บอกเขาไม่รู้ว่าไอ้กงสุลชื่ออะไรนะ ก็ชื่อเจษดานะครับ กตเวทินนะครับนะกงสุล ใน LA นะครับที่ราชมอนต์ ชื่อนายเจษดา นะครับกตเวทินนะครับ เจษดากตเวทินนะครับ นะฮะเชิญเลยครับอ้าวสวัสดีครับดร.เพียงดินครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธแล้วก็ ท่านพี่รักประชาธิปไตยใช่ไหมครับ แล้วก็พี่อเนกท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ก็ ปรากฏว่าสื่อสารเข้าใจผิดนิดหน่อยนะครับผมก็รอตอนสอง
ไม่เป็นไรครับ